การส่งเสริมสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์เป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนสำหรับภาครัฐ นี่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า และเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย
แล้วสิทธิทางเพศกับสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์คืออะไรเหรอครับ
เรามาเริ่มทำความเข้าใจกับคำว่า สุขภาพทางเพศก่อนเลยนะคะ สุขภาพทางเพศคือการมีชีวิตทางเพศ โดยปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บและความรุนแรงค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่การทุบตีทำร้ายร่างกาย แต่ยังรวมถึงการบังคับข่มขู่และทำร้ายจิตใจด้วย สิทธิทางเพศก็เลยหมายถึงการที่เราทุกคนมีสิทธิที่จะตัดสินใจในเรื่องเพศของตัวเอง ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้อื่นต้องเคารพและยอมรับด้วยค่ะ ส่วนอนามัยเจริญพันธุ์คือการมีสุขภาพที่ดี ทั้งกาย ใจ และสังคม ในทุกด้านที่เกี่ยวกับเพศและการมีลูก สิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ก็หมายถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน ในการตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอย่างมีความรับผิดชอบ ในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์และการมีลูก ว่าจะมีหรือไม่มี จะมีกี่คน และจะมีเมื่อไหร่ โดยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน รวมทั้งมีวิธีการที่เข้าถึงได้ เป็นที่ยอมรับและมีคุณภาพค่ะ
แล้วใครเป็นคนกำหนดแนวทางในเรื่องเหล่านี้ล่ะครับ
ในการประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องประชากรและการพัฒนาที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์เมื่อปีพุทธศักราช 2537 รัฐบาล 179 ประเทศ รวมถึงไทย ได้ให้การรับรองคำนิยามคำว่าสิทธิทางเพศ และสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์ไว้แล้วค่ะ
ฟังดูดีทีเดียว แต่ผมได้ยินมาว่าเรื่องสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์รวมไปถึงการทำแท้งด้วยใช่ไหมครับ
เวลาที่พูดถึงการทำแท้ง คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงคำว่าทำแท้งเสรี ทั้งที่จริงแล้วไม่มีประเทศไหนในโลก ยอมให้มีการทำแท้งเสรีค่ะ แต่เรากำลังพูดถึงการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัย ซึ่งนั่นหมายถึงบริการด้านอนามัยเจริญพันธุ์สำหรับผู้หญิงที่ปลอดภัยและมีมาตรฐาน โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเท่านั้น พอเป็นแบบนี้ สิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ก็จะช่วยป้องกันปัญหาท้องไม่พร้อม การทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย และผลกระทบที่จะตามมา ซึ่งเราคงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานหรือญาติพี่น้องของเราอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
มีคนเป็นห่วงครับว่าสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์จะกลายเป็นการส่งเสริมให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ สิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์จะเป็นหลักประกันให้กับเด็กและเยาวชน ว่าพวกเขาจะได้รับข้อมูลและความรู้เรื่องเพศอย่างเหมาะสมกับช่วงวัย การมีความรู้และทัศนคติเรื่องเพศที่ถูกต้อง ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะต้องไปมีเพศสัมพันธ์เสมอไปค่ะ แต่หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาตัดสินใจที่จะมีเพศสัมพันธ์ นั่นจะต้องเป็นเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยเท่านั้นค่ะ
มีคนสงสัยอีกครับว่าสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ขัดกับสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าครับ
ไม่เลยค่ะ สิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน เพราะการที่มนุษย์ทุกคนสามารถตัดสินใจเรื่องเพศ และอนามัยเจริญพันธุ์ของตัวเองได้ โดยไม่ถูกบังคับข่มขู่และเลือกปฏิบัติ ย่อมต้องถือเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิมนุษยชนด้วยเหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้วสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญทีเดียวครับ
เพื่อชีวิตทางเพศที่เป็นสุขและปลอดภัย
เรามาสนับสนุนสิทธิทางเพศและสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์กันเถอะค่ะ